สบายดีพี่น้อง อาหารแลงค่ะพี่น้อง ตำถั่ว ลวกหมึก แกงเขียดน้อย มาเลยพี่น้อง เฮ้ย สั่งอาหารมา คุณศิลป์
สบายดีพี่น้อง
เสียงคือค่อยแท้
ออกค่อยๆ ต้องไปเอาดัง เสียงดอกตรงนี้ ที่เขาก็มีติ๊บเดียว
อยู่นอกพุ้น
ติ๊บ
สอง คนยอมบ่ค่ะ มันคือละ อาเมียก็ไกลโลดไปได้หลายแท้ พื้นที่คือบ่อยากพอแท้ พี่น้องเอ้ย น้ำพริกกินกับหมึก
ตัวอย่ามาใกล้นะ เอียง ตัวไม่ใกล้นะ
บอกเลขกูถึงนี่
ว่า 6 06 06
เออ 06 บ่
06 ว่าซั่น
เอ้ย ซิน อีซิน หน่อไม้ น้ำแกง
นี่ปลาแกง
อันนี้แกงเขียด แกงเขียดใส่ปลา
สบายดีพี่น้อง
จิน
ตั้งแต่แม่ครัวนะ
เอามาโลด อีแม่อุ่นแล้ว
กินโลด มีแต่มด
แม่ครัวบ่กินข้าว
หมดยังไง
ครัวกะลำ
ได้แม่ด้วยจ้ะ
หมูขัว หมูขัว
หมดก็ต้องออกติ
มันมีแต่มด ปานนี้เอามาลูก เอามาลูก
หมดเลย
มากินข้าวลูก
นี่
นี่มา มา มา มากินข้าวนะ แม่แกงเขียดน้อยนี่มา
แกงเขียดน้อยใส่ปลา
จิน
สบายดีป้าลุง
แล้วใช้อะไรอันซุ่มนะครับ คือบอกมากินข้าว
เฮ้ย ลุกบ่ได้บ่
เป็นหยัง
แต่น่ะ
เพิ่นว่ากินก่อนเนาะ เพิ่นว่า
ตักรอบเดียวได้นี่ ไผกินทันละทัน
คือว่า
ก็แบ่งไว้เว้ย
กินรถเด้อ
กินเลย เอาแล้ว มื้อนี้อิ่ม
อิ่มเอียงมา
บ่ถืกหวยก็เลยบ่กิน ลงโทษเจ้าของ
เออ
เบิดเงินตั้ง 100
เออ เบิดเงิน 100 เลยบ่กินข้าว
ข้อยก็บ่ได้ซื้อหลาย ซื้อ 0990 เพิ่นออก 19 นี่สินะ ซื้อ 09 เพิ่นออก 19
ถ้าเป็นชื่อ 991 19 ถือ
เขาไว้ซื้อตัวเดียวแล้ว เพราะแล้วว่าตรงกับเอียง เอียงมันกลับกัน ก็เลยซื้อนำเอียงนำ
โอ้ อีเอียงนี่
เอียงตัว
อันปู่บักเทนนะ เล่าว่าเราก็เบิดหลาย
เอฟซีไม่อยาก มันไม่อยากล่ามันบอกเราอะ
มันฮ้อน
ลอย
เที่ยวตัวกันเลยบ่ได้หรอก
ที่แรกว่าฝากซื้อหรอกมันบ่ได้แต่อันนี้เนาะ ตักนี่เลย กินอะไรกินเลย
เขาซื้อ
เอาบ่วงมือลิงนะไป เอาบ่วงมือลิงนะสองสามอันมาไปฮะ
มากินปลาหมึกป่ะ
เออมาหาปลาปลาหมึก
โอ้ยต่อยเด้
บ่ซ่าหน้ามือจุ่มโลดนะ
ซักเลย
มาเลยไม่ปวด
กินกัน ยังบ่ลงตัว
มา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 เฮ้ย
มากินหน่อยก็จะไปหน่อยใจมันเลยสำเร็จเดียวนะ
สบายดีค่ะทุกคน
มือที่พาไปหาเขียดอยู่
หาเขียนพอได้ขาย
อ่ะเกียดขาย เอาเงินคืน100นะ
พอได้ขาย
ไปแล้วหมดแรง
เข้ามา
อืมเนี่ย
ลอย เจ้าจะเว้าลายเด้อ
พอได้ขายชื่อสีเสียก็เอาดอกเนาะ
อย่าไปเอียงให้กูตบ
แม่บ่มีผู้แพงเจ้าเลยเด้อ
มันอยากขี้ขาว
สาซื้อแต่09
บ่มีผู้แพงเจ้าเลย
ซื้อห้อยเอียงไม่พ่อ
ไปซื้อในสาย
เอ้ยแหละ ตัวละ10 บาท
พอจะให้ลูกชายหาค่าบัตรเติมเงินอีแม่วะ
09เพราะว่าเบิร์ด ออกมาแบบ19เจอำมาลาเบิร์ด1,000 บาท
เอ้า
ไปเลยเด้อ
เธอคือว่าเราบ่ซื้อ
ตอนแรกเพื่อนเพิ่นมาซื้อ พอเขามาขายเพราะว่าอดใจบ่ได้พอซื้อ เบิร์ด1,000 บาท
ซื้อรถยาวเลยเนาะซื้อรถยาวเลย
บ้านว่าเจ๊บ่ซื้อไปมื้อนี้ว่าซั่น
ออกมาบ่ถึงซ้ำ เจพลาถือ20 บาท
น่ะบ้านละพัน
เลขบาทเจซีที่เราแหล่นออกมาเบิ่งกันเด้226 เจพลาซื้อ22มันถือ ที่เราแหล่นออกมาเบิ่งมื้อน่ะคือ FC ถามมาเพิ่นไลฟ์สดเด้ FC เลยถามว่าบ้านเลขที่เท่าไหร่ก็อยากซื้อหวยเพิ่นแล่นออกมาเบิ่งกันเด้ที่ว่า226ตอนนั้นสิกลับนะ
นี่อันนี้
เจพลาซื้อก็เลยถือ
ไปห่อจากกระตา
ถ้ากระเดือยบ่เลย
เนาะ หัวหมูเนาะ
มันยังหมดด
หมดแรงเนาะ
กินเลย
หมดหลายหลายมันก็ปวดออกมันก็มาตึกยังได้ทำไมเลย ทางหลังเนี่ย จะมาตึกอีหยัง
โอ้ยร้อยเอาแพงอยู่ แพงแพงแพงบ่ได้ให้ อืม เอากิน
ปลาหมึก
เอา ข้าวกล้วย อืม บอกกล้วยบอกปากแล้ว
กินตัวใดสูแกงเขียดที่ออกไปอายแต่บอก
พาขาวใหญ่โพดพี่น้อง
ย่อแม่เอาเก่ากลาง
ยืดจนบ่ถึง
อืม
มาก่อนนะคะ
เอ้า บ่กินสิบ่ได้นี่
แกงเขียนหน่อยใส่ปลา
มึงก็อิ่มบ่เอ้า
พวกโมแต่มันนั้นมา
หนาวอ่ะ ค่ะ
ของคำ
อย่าง
เอามาจากสายจากตู้เย็นมาแล้วบริมาจากคอก
ไม่ว่า อยู่เย็น พี่น้องเอามา
ง่าย
เอาไปเที่ยง
ไม่ได้ประมาณ
โอ้
แต่วันที่ 10
น้อย
ไปงานบ้านน้องคำ แม่นบ่
ภาษาอะไรเยี่ยม
เอ๊ะเบียดใส่ไปกล้วยได้
สดบ่วงไปเรื่อยๆแม่
แน่ใจนี่
อืม
ต้องมาวางละหลายเกิน หุ่นตะบวงกุ้ง
ตาลายบ่แม่
อืม
อ้าว เมียนใส่เมียนกลัวแล้วมึงเรียกบ่เห็นได้ไหม เอ้า เอ้า
เอา แม่ขนุนมากเลย
แม่กินนู่นนี่บ่เจ็บมึงมักนะ
เออแม่ขนุนแล้วมันมักอยู่ตามต้นยอนะวุ่นๆอยู่
อื ม
ยามเฮา ใบขามอ่อนบ่
มันมองแดงๆนะ
ใบขมุน ใบขาม
มันน่าเกี่ยวกับคำเดินมาที่เว็บ
ป่นกินบ่ล่ะ
เดี๋ยวทำนะ
คนกินไปสัก
ป่นไปแล้ว
อืม
ประมาณเราเสียเขาก็หม่ำ คนเศร้านี่
คือบ่ตาเอาตอนเขียดนะ
เอาแบ่งมาให้เจ้าเอาอย่างเจ้าบ่กิน
คนกุ้งนะไปกินเรียบร้อยบ่
บ่เอามาลายลายหนัง
โอ้ยมันก็
มันเบิด
มันหมดคุณภาพแล้วป่นกุ้งนะ
เอาไว้ยัง
ใส่ตู้เย็นไว้เด้อ ยังไปกินอยู่ อันนี้ใส่กระโตไว้
เฮ้ยมันไม่อยากคนนะตอนนี้เขาก็กินมันเบิดดอก
เพิ่นแต่เถื่อก็บ่เห็นเพิ่นจักเถื่อเนี่ย
กับใกล้ๆ
เอาแต่ตอนมาน่ะ
บ่ต้องป่นหลาย
อืม
แล้วขวดมันเบิดแล้วมันก็มา
หมดแล้วคน
เดี๋ยวป้าจะโตมอดไปสาป่านะ
นี่นะเอามากิน
เจ้ากินเอา
มาในงานทอดใส่ไข่เลย ยังแสบกุ้ง
โอ้ย มันแสบอยู่ไข่พูน
อ้าวมันก็ ไข่เจียวกุ้งสด
ไข่เจียวกุ้งฝอย
หลานชายเคยกินไหมอ่ะ
กุ้งหน่อยอ่ะ
อืม เคยกินบ่
เฮ้ย
อ๋อตอนเด็กเคยกินในขัวไข่
เฮ้ยแต่เอื้อคุยแต่สอบกิน
โอ้
ตอนกุ้งอ่ะ
ลอย
มันเคยกินแต่กุ้งมันไม่ได้เคยกิน ทอดไข่ใส่กุ้ง
อ้าว ไปสอนมันมันอ่านสอนให้กิน
มื้ออื่นไปบ่ทันหมด
มันก็แสบอยู่ไข่พูนเลย
ไป เนาะ
เอาคนที่แต่กุ้งให้เขาเลย
มื้ออื่นตอนแรกเขาจะไปเนาะ ไปหม่องมันหลายโลด
2 บาท
ยัง เอายังกับ2 บาท
จุ้ง
อยู่ไส
บางคนกินเงินไงเนาะ ลอย
ค่อยมินเมื่อละบัดนี้
กับกล้วย เขาสินอนกับลุงมอนน่ะแม่นะ เมื่อคืนฮ้อนแห้งมานอนกลาง
สิบ่เจอกันสิ
ตามตัวนะ
เอาแล้วก็ไปไปนอนดึกๆกับหมอบ่กลางมุ้ง
บ่หมด บ่ได้กางมุ้งเลย
บ่แล้วเนี่ยคุณจุงนี่หั่นแหละ
เปิดพัดลมอยู่บัดนี้
เฮาฮู้เมือมา 4 โมงกว่า
ถ้าผมเงี้ยเจ้าพวกหมอนี่นอนบ่กลางมุ้ง
เอ้า
แล้วจะแค่บักตัวเป็นเหนียวเหนียวถ้าเกิดเป็นเหนียวนำเลย
มันอะไรวะหมอนี่วะ
บ่มียุงบ่
ปิดพัดลมตอนนี้
ว่ามี
มันก็บ่มีนะ
มีแต่มันบ่หลายดอก ยามแลงมีอยู่แต่บ่หลาย
เออ บ่คือหน้าฝนปานใด
หน้าฝนจังซี่
เฮาก็สามมื้อเฮาบ่นอนบ่กลาง บัดนี้แม่มีมานอนนำมันกลาง
ยุงก็ได้มีสุดเนาะ
มันบ่กล้ากินหมดดอก มันดำ มันแลบ่เห็น
คือว่า
มันเห็นก็เป็นตาบ่แซ่บ มันบ่กินดอก
มันดมกลิ่นเอาที่ยุง
แกงหน่อไม้ใส่ผักกาด อันนี้บ่ใส่ผักกะแยง
ใส่ผักกะแยง
อันนี้แกงเขียด
ใส่บ่